สวัสดีครับเถ่าแต่แขวเตี้ยวนุ่ม3ทิดชาแนลแม่แล้วครับผม ครับกะมาพบมาพ้อกับทีมงาน3ทิดคือเก่าพี่น้อง ครับมื้อนี้กะมาพบมาพ้อกันช่วงบ่ายๆพี่น้องอยู่นี่แหละครับอยู่ ทางหน้าใต้อยู่ทางหน้าทิดลาทางหน้าแม่ทิดลานี่แหละอยู่ฝายครับ มื้อนี้ทิดลาไปจมค้อนครับ จมค้อนไปจมค้อน เอิ้นทีมงานเข้ามา อัดฝายกันฝายซอยกันว่าท่านว่า อัน เพิ่นว่าเพิ่นอัดไม้อัดแป้นไว้แล้วล่ะแต่ว่ามันบ่อยู่เพิ่นเลยเสียวผ้ามายัด เอามายัดมาสอดมา กันน้ำกันหยังบ่ให้มันไหลมันซึมลงไปไหลครับนี่ ครับมันไหลลง แต่ว่าไม้นี่อัดแล้วที่ละอัดแล้วตอนนี้ที่คมก็ลงไปแล้ว ปกติหน้าสามทิศหน้าทิศคมนี่บ่ได้มีส่วนเกี่ยวของกับฝายลูกนี่ฝายนุ่ยนี่เลยครับบ่ได้ใส่น้ำน้ำนะครับบอกง่ายๆ
โอ้ขอแรงขอแรง
แต่ว่าทิศลามื้อนี้ขอเฮียขอแห้งพอนะ ขอเฮียขอแห้งทีมงานเฮา หาว่าซั่นบ้านเฮาเอิ้นหาลงแขก ใส่ให้ไทหน้าที่เพิ่นใส่น้ำใส่ท่าอยู่น้ำมูนี่ทิศลาบ่กล้าไปเอิ้นเพิ่นทิศลาว่า ก็บ่เป็นหยังครับ แนวใดเฮาซอยกันได้เฮาก็มาซอยเอาทิศละฟังไหนเฮามื้อนี้ ทุกคม อยู่ในน้ำเลยทุกคมพุ่น
โอ้ยอาบน้ำมันนั่นกับเปียกก็
<laughs> ฮ้อนครับฮ้อนมื้อนี้แดดแดดมื้อนี้แดดครับ นี่ละไม้นี่ที่ลาเอามากั้นแล้วครับนี่ไม้นี่พี่น้องไม้กั้นขึ้นมาฮอดพี่แล้ว เหลือตั้งแต่สิเอาผ้าสอดครับ ผ้าหุ้มเบิดเป็นพื้นแต่ละช่องนี่ครับนี่ พี่น้อง น้ำเลิกว่าที่คม น้ำเที่ยงนั่นเตี๋ย อ๋อเดี๋ยวสามที่สิผ้าลงไปเบื้องข้างหน้ามัน เพราะว่าถ้าบ่เอาไม่ถ้าบ่เอาผ้าเอาหยังอัดนี่มันกะ เก่าหัวกะ ซึมลงไปคือเก่าแต่เสียมันซึมหน่อยที่สุดนะครับ นี่ แต่ว่าไม่นั่นแจ้เลื่อยแจ้เอามาใส่แล้ว ก็มีแต่ทิศลาแล้วครับเฮ็ดผู้เดียวอยู่นี่เพราะว่า หลักๆหน้าฟังคุณกับของแม่ของแกเนาะครับเนาะก็ได้ใส่น้ำอยู่ไฟนี่แหละ อัดน้ำไหลขึ้นแล้ว น้ำก็เสียวออกหน้าครับ เสียวน้ำเขาหน้าว่ายังไง ก็เลยขอเฮียขอแห้งทีมงานห้องครับไป ท่านที่กะทิไปเปลี่ยนเสียผ้าหน้าแพร่ลงไปน้ำที่คมก่อน จวดน้ำกัน คุณ เอาผ้ามาอีกคุณทีมงานห้องผ้าหุ้มจักวัด เบิดไป ประมาณเกือบ100 พื้นแล้วครับนี่ <laughs> แต่ละปี ผ้าห่ม แต่ละปีที่ลาเอาออกแล้วก็มาไว้น้ำมูนี่ก็ติต้องได้เก็บหา เอาออกมาใส่คือเก่าครับ สามทิศว่าอยากให้ปิดหลายนะมันดันเขาหน้าสามทิศ มันดันไปมองที่เฮาใส่รอบนั่นพี่น้องเวลาถ้าน้ำมันหลายนี่ มันต้องล้นพี่เด้มันจังสิตวนไฟ เพราะว่าขอบปูนมันก็สุดนี่พอดีครับ ไปลงไปหาที่คม มันสิดัน ขึ้นไปแล้วเข้าไปในมองที่สามทิศไปใส่รอบพระพี่พระน้องไปยามรอบใส่รอบนั่นละ เรามันสิดันเขาหน้าสามทิศครับสามทิศก็อยากให้อัด แต่บ่เป็นหยังหรอกครับมันดันกับดันบ่หลายดอก ว่าพายุสิมาอาทิตย์หน้านี่มันสิมาอีกบ่บอกกับบ่ฟังนี่ เสียดายน้ำพันนะ นี่มองจังสิมันก็
ยัง
เสียดายน้ำพันนะนี่มองจังสิครับ ที่ก้มมุดเพราะว่าที่ลาเป็นแผลครับเป็นแผลอยู่เนี่ยละอยู่น้ำลำตัวอยู่น้ำ แผลน้ำ มือน้ำเท่าก็เลยบ่อยากให้ลงปานใด
มันบ่ถึงเดี๋ยวจะเฝ้ากอไว้เลยแมว
แค่เป็นแผลครับ พี่ มึงดูอีกจักช่องเขาหุ้ม <laughs> หนึ่ง สองสามสี่สี่ช่องครับ อันนี้เห็นจังไหนนี่ตีตะปูเตี่ย ตีฟังคุณใส่เตี่ย นี่ตีตะปูใส่เพราะมันอยู่ครับเพราะว่า ปกตินี่ ปูนนี่เพิ่นสิเฮ็ดช่องกลางๆนี่พี่น้องนี่มันสิมีช่องอยู่ครับเห็นบ่ ก็สิเป็นช่องแล้วก็เอาไม้ลงในช่องนะครับ ลงในล็อกมันบัดทีนี้ขอบปูนมันแตกหมดครับ นี่คือ ขอบปูนมันแตกหมด มันบ่อยู่นะครับทีลากันเลยจำเป็นต้องเฮ็ดวิธีนี้ ไปขึ้นไปเบื้องฟังนี่ห้อง เอาขามไปปูนก่อนสามทิศย่างขามน้ำมาดีครับนี่ ย่างขามมานี่เลยถ้าพี่น้องย่างขามมาเปียกแล้ว นี่ หน้า แม่ทิละกับหน้าทิละหน้าทิละอยู่ ฝากต้นไม้ต้นย่างไปพุ่นครับอันนี้เป็นหน้าแม่ นี่มันพ่อเอาน้ำใส่แล้ว พูดหน้าทิละ ฝากต้นยูคาไปพุ่นครับ นั่น เพิ่นเสียวน้ำเขาหน้ามันเสียวออกมาทอนี่ครับ ถ้าอัดไฟแล้วน้ำสิออกอยู่ ที่น้องไม้เพิ่นก็ได้ เพิ่นบอกให้สามทิศมาเอาอยู่สามทิศมุ้ยเวลามาเอามาบ่ทันคนหรอกครับคนมาเอาหลาย น้องไม้ไผ่ปลาน้องไม้ไผ่หนามมีตัวน้อยยังไง นั่นโอ้ยแต่บอกเห็นห้อยคนเอาแล้ว เป็นน้องไม้ไผ่ป่าน้องไม้ไผ่น้ำที่ ไอ้ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ เพิ่นเอามาปลูกไว้ตั้งแต่น้องไม้โครงการคุณครับคุณ ถ้าเจ้ามาเอาหมดแล้ว บ่ท่านเพิ่นดอก แม่ที่หลาบอกให้3ทิศมาเอาอยู่ก็ไปเฮ็ดน้องไม้ดองน้องไม้สม พี่น้องหลาย ไป ไฟจิตคมยองผู้เดียวเราคุณ3ทิศที่ไปซอยอยู่
ดูดไปคือเก่า
เนี่ยช่องไม้เนี่ยครับ ช่องปูนเนี่ยมันแตกมาแล้วนี่ มันอีกช่องเป็นช่องสองช่องครับแต่ละ ปูนแต่ละแท่ง แต่ละท่อน ไปลงไปลุยน้ำกัน ต้องมีผู้เบิ่งของคุณพ่อเบิ่งบน
เห็น
คนน้ำดูด เอ้ยดูดเลย
พวกมาตีดูดไง
เอาป้ายกับห่าง แล้วก็ใจดูห่าง
ก็ที่บ้านนั่นก็นั่งอยู่หั่นน่ะ
ไฟมันหลุดมันจะไม่ไฟพ่น บอกกับมัน ให้เราไม่มาก ที่เรากินเราก็นี้ตัว
ย่างไปตกใจแล้ว
ดูดเลยวะ
โบก
ดูดจนพวกกูตกใจ
รอดสุดรอดสุด
ฮะ
ตายแล้ว
ก็ขึ้นไปอีก
พูดหน่อยตีมันวาง
คือไป
หมุนออกก่อน
พาบ่ ผมมันลงในหูเนี่ย คือเฮ็ดจังไงบัดนี้
มันน่าไปมันปุ๊บเข้ามาถึงไหม
มันดูดเข้าไปคือเก่าพยายามฟ้อง
เบบ เนี่ยต้องเอาไม้มาตี
ไม่ตีว่าได้ ให้มันดูดเข้าไปเรื่อยเราหาแนวมายัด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 
แม่น
เอาหญ้ามายัด
จังไดมันก็ดูด
ต้องเอาไม้ไปควัน
ฮะ
ไม่หน่อยกันตีมันตาปุ๊บ่ไป
บ เอาแนวมายัดก็ได้
เดี๋ยวมันอยู่แล้วเนี่ยมันไม่แล้ว
เอามันก็ดูดไปแล้วเนาะก็หาตัวอื่นมายัดอีกไง
เดี๋ยวเราตัดไปก่อนตัดไป
ลองไปมา
ออกมา
นั่นน่ะผ้าดำผ้าหยังว่าผ้ายางดำน่ะ
เอาซื้อไว้เดี๋ยวพาให้เอาไว้
เกี่ยว
บ่เกี่ยวที่นี่นี่
ต้องเอาไม้ไปแนมทิ้งก้อนแหม่ ไปหน่อย
เอาไม้มายัดก็อยู่
ไม่มาใส่แล้วก็เอาผ่าเปิดแล้วไปมันสอดดูดแห้งนะข้างหลัง
มันดูด
ไป
ฟองใหญ่มันฟองใหญ่ตัวนี้
แม่น้ำเอาน้ำปิดน้ำใส่ดิ
อุ้ยหูนี่แม่
ฮะที่แปลงมาเนี่ยเก็บไป
เก็บให้หยังมันเอา
เย็นแล้วพี่ บ่เนา
วัดหน้าปากเลย
เบิ่งเด้อมันอยู่บ่อยู่ เป็นล่ะ
อยู่หันเอาผ้าดำมาสอด เป็นหยังมั้ง โอ้ยมันเห็นบ่ต่างดิ
อยู่บ่
หัว
นี่มันหลุดไปเลย
มูลงเลยแม่อย่างนั้นผมอยากเลย
บ่มันหลุดไปแล้ว ไม่หยังมัน อุ้ยหิ้วไงเด้
เอานี่ผ้าผืนใหญ่ๆนี่ใส่ก่อน
ผมยังเงี้ยปกใส่ปั๊บเลย
เอาผืนใหญ่ใส่ก่อนยังค่อยเอานั่นยัดซ้ำนะ
อย่าไปดู มันเก่งมันเข้าไปเก่งที่รุดซะเนาะ ให้ทิศลาไปเอาตะปูมาครับ ไปตะกออัน ผ้า บอกให้ไปซื้ออัน พลาสติกม้วนมากกับบ่ซื้อบ่ลงทุนเลยทิศลานี่ เอาพลาสติกม้วนมา ไอ้ ปิดข้างหน้าไว้ก่อนครับมองใดที่มันซึมมันหัวเขาจังคอยเอาผ้ายัดเอานะ เพราะว่าไม้แป้นแต่ละแผ่นนี่มัน หนาไม้หรือว่าความ กว้างความ หนามันบ่ซ้ำกันครับมันเป็นช่องให้น้ำไหลให้น้ำซึมเข้าไป เวลาน้ำดูดแห้งๆมันก็ ดูดเอาพาวหยังเข้าไปครับนี่ จังสีครับนี่ เนี่ยมันเป็นช่องสิครับ นี่ มันเปลืองผ้าหุ้มเปลืองผ้าครับต้องเอาพลาสติกขาวพลาสติกดำก็ได้ครับนี่มาแปะก่อน เพราะว่าเขาใส่ปีเดียวเขาก็เศร้าได้ใส่แล้ว จังสีครับน้ำช่องมองที่มันเป็นรอยตองสิครับนี่ เนี่ย ที่เป็นรูแบบนี้ครับ ไปเขาขึ้นไปคานทั้งคุณ ว่าเรื่องสิปิดให้มันแบบ90แบบ 100% เลยมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับเอาแค่ว่าให้น้ำมันออกหน้าที่ละกว่าน้ำสิออกมันกับเพียงพี่เลยครับ ตนนี่เลยครับมันจังสิออก เพราะว่าหน้ามันค่อนข้างสิสูงก็ลำห้วยหลายเติบ ทออยู่หัน เดี๋ยวมัน พอลูกไปเบื้องใดบ่ ก็คือว่าล่ะครับมีแต่แกมาเฮ็ดผู้เดียวบางเทื่อแกอัดไว้จังซี่ครับ หน้าข้างๆกันน้ำออกไปท่วมเขา เพิ่นก็มาปล่อย มาเอาไม้ออกจังซี่นะครับเอาผ้าเอาไม้ออกมันท่วมหน้าเพิ่นนะครับ บ่บอกคิดละ บางเทื่อเพิ่นก็โยนผ้าทิ้งไปจังซี่ไหมครับ เป็นตะนายอยู่ จังไดก็น่าสิบอกแกแน่ให้แกมาเฮ็ดซอยจังซี่นะครับเพิ่นสิมาเฮ็ดยามมื้อคืน เนี่ยครับน้ำมันสิเข้ามานี่ล่ะนี่ เบิ่งดูพี่น้องเบิ่งทอรถ อยู่สูงเพียทอ เนี่ยครับ นี่ปากท่อ นี่ ปุ่นน้ำยังอยู่ปุ่นครับ อีกประมาณ 50-60 เส้นพุ่นละครับจังเสียน ขึ้นมาหอดปากท่อนี่ได้มันจังสีออก โอ้หน่อไม้เพิ่นจังสีคนก็มาเอาเนาะ มันบ่แม่นเพิ่นเอาเลยครับมี นักล่ามีนายพรานนี่ล่ะมาเอา ผู้เพิ่นเคยมาเอานั่นล่ะเพิ่นมาเอา เนี่ยมันจังสีออกมานี่ครับ พี่ออกมาพี่ ป่าหลายเลยครับน่า แต่ว่า บ่ทัน เชฟบ่าวสุภาพบ่ทันเซียนทางนี้หรอก มาแน่เขากับคู่3ทิศครับ ตั้งแต่มาอยู่บ้านใหม่ๆ3ทิศเคยมาใส่อยู่ปีหนึ่งโอ้หมานครับหมาน ป่ามีแต่ตัวงามช่วงพุ่น ช่วงบุญเขาสากพุ่นพี่น้อง ช่วงเดือน10เดือน11พุ่น เดือน9เดือน10พุ่นครับ ไปข้ามไปเศร้าเมียซะก่อนสาธิตลามาก่อน เดี๋ยวอุปกรณ์มาเพิ่ม เนี่ย ของที่เฮาว่าท่านเลยเอาผ่าใส่มันก็แห้งจังซี่ครับเนี่ย โดนคือเก่า นี่น้องเมืองรถนี่ ที่เฮาเอาผ่าใส่แต่ว่าบ่ทันยัดดีมันก็ บ่แห้งปานใด นี่ครับจังซี่ครับเฮาเอาผ่าใส่แล้วนี่ มันซึมออกซ้ำนี่ก็ยังว่าไข่ครับนี่ ฝายมันเป็นฝายเก่าฝายแก่ฝายตะโดนครับมันก็เลย ค่อนข้างที่ผุพัง3 ทิศเกิดขึ้นมา3 ทิศเห็นรถ ที่สา50 ปีแล้วครับฝายหน่วยนี่ ก็รุ่นแล้วครับ40 กว่าปี นี่ห่อผาใส่แล้วกันจังสั่นครับ ของจังสั่นมันก็ออกแห้งอยู่เดี๋ยวสิได้ เอามายัดไหม คุณ สะดุ้งใส่ย่อก็ได้ ของแม่บ้านทิศละ
เอาไปมึงฟังไหม
เดี๋ยว
เราไม่เห็นดอก
ไกลแล้วไกลแล้วพี่น้องไกลแล้วแต่ว่าผ่านั่นสุดแล้วครับสุดแล้ว ทุกช่องแล้วเหลือแต่เฮาสิไป เอาพาไปยัดหมองที่มันหัวแห้งจักหน่อยนี่ นี่มันซึมจังสิครับ หาผ้าไปยัดป่ะนี่ คิดลาบ่ลงทุนเลยบอกว่าให้ เอาพลาสติกมา พลาสติกม้วนเดียวก็พอแล้วคิดลาว่ามันบ่แม่นย่ามปิดน้ำว่าซั่น เอาน้ำเขาหน้าซื่อๆเดี๋ยวก็ได้เปิดคือเก่า
ใช้น้ำ
ย่ามมัน ย่ามปิดน้ำใส่น้ำพุ่นครับจังสีเอาผ้า ไอ้พลาสติกผ้ายางพลาสติกมาใส่ว่าซั่นเอิ้น
ยิบเดือนที่เอ็ด
ฮะเดือนที่11 12พุ่นติ
เนี่ย
เพื่อขอแล้ว
เพิ่นว่าพุ่นละเดือนที่11 12จังสีเอามาปิดว่าซั่นย่ามสิเก็บกักน้ำนะพี่น้องสิเอิ้น
ง่ายก็หนาแล้ว
ชาวนาเอิ้นไทบ้านเฮามาเฮ็ดซอยกัน ตอนนี้เอาน้ำเขาหน้าซื่อๆ เอาครับก็สิประมาณนี้ละ เอาผ้ายางเอาเศษผ้า มาอัดหมองที่มันซึมมันหัว เพราะแต่ให้มันบ่ ซึมแห้งหัวแห้งจักหน่อยครับ ให้แต่น้ำมันเข้า ในหน้าพอได้มีน้ำใส่เขาใส่หยังเนาะพี่น้องเนาะเสียมัน100%เลยมันเป็นไปไม่ได้ดอกครับ ตอนนี้ก็ค่ำแล้ว ตามที่ก็สิออกไปให้ไปหน้าคือกันทิศก้มก็สิไปให้ไปหน้าคือกันครับ พุ่นละย่ามเดือนที่เป็น12ย่ามเก็บกักน้ำไว้ใส่ ในการเกษตรพุ่นละจังสีเอาพายางเอื้อนพี่เอื้อนน้องเข้ามา อัดมากันซอยกันเนาะ ตอนนี้เอาน้ำเขาหน้ากับเฮ็ดซ้ำนี่ก่อนครับ เอาพี่น้องสำหรับมื้อนี้บรรยากาศพาพี่พาน้องออกมา อัดฝายกันฝายทอยสิบละ3ทิศกันสิฝากพี่ฝากน้อง ไว้ซ้ำนี่ก่อนครับ ครับท่านี้3ทิศก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเขาเมื่อสุขุสุขคนที่เขามารับชมคลิปของ3ทิศตั้งแต่ต้นจบขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับคลิปหน้าตามที่ติดพาพี่พาน้องไปยังกะจังคอยชมคอยติดตามครับ ครับสำหรับคลิปนี้3ทิศก็สิไว้ซ้ำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ